สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ เราจะมาเจาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ สมัยขอทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้นจะแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดแล้วก็กลุ่มคนมีคู่นะคะ กลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิทค่ะ คนที่เอ่อกำลังจะไปจีบใครหรือว่ามีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาจีบนะคะ รวมถึงคนที่มีคนคุยด้วยอยู่แล้วกำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนโสดนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีการตกลงปลงใจเป็นแฟนกันนั่นเองค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะก็ไม่ยากค่ะ นั่นหมายถึงคนที่เป็นแฟนกันคบหาดูใจกันนะ รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะขอเริ่มต้นกันที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มของคนโสดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่โสดสนิทเลยนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยที่ในเดือนนี้คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เนี่ยอาจจะมองไปในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์และรูปแบบของการทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าในรูปแบบของความรักเนี่ยก็อาจจะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอใครใหม่ๆนะคะ มีเพื่อนๆมีญาติๆนะคะ แนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางแล้วได้เจอกัน ทำงานแล้วได้เจอกันได้รู้จักกันได้เกิดการปิ๊งปังกันนะคะ หรืออาจจะมีคน เข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในรูปแบบของการทำงานหมายความว่าอาจจะได้ร่วมหุ้นได้ร่วมลงทุน ได้ทำงานเป็น partner มีคู่หุ้นส่วนประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทก็อาจจะมีการทำงานเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น นั่นเองค่ะ ในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ และในเดือนเมษายนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีการแนะนำเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเพื่อนนะคะอาจจะมีรุ่นน้องรุ่นพี่จากที่ทำงานเก่าจากมหาวิทยาลัยเก่านะ รวมถึงญาติญาตินะคะ ได้แนะนำใครบางคนให้คุณรู้จัก หรืออาจจะเป็นการแนะนำตัวคุณเองให้กับคนอื่นๆที่เขามองเห็นว่าเหมาะสมนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้สานต่อจากการแนะนำเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดีค่ะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ได้ก้าวหน้าไปด้วยกันประมาณนี้นะ และในเดือนเมษายนนี้นะคะ อะไรหลายๆอย่างจะเริ่มลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเหมือนมีคนเข้ามาจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนโสดอยู่นานนะ แล้วก็มีคนเข้ามามันทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าอยากทำงานนะ อยากดูแลตัวเอง อยากแต่งหน้าแต่งตาถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็โอ้อยากทำงานอยากเก็บเงินนะคะ จะได้มีเงินเยอะๆพาแฟนไปเที่ยวอะไรก็ว่ากันไป คือมันจะมีกำลังใจมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครในเดือนเมษายนนี้นะ ความสัมพันธ์จะเป็นไปค่อนข้างรวดเร็ว จะผูกพันกันเร็วนะคะ คนรอบข้างก็เชียร์ เพราะอะไรทำไมถึงผูกพันกันเร็ว เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคุณและคนคนนั้นค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูกลุ่มคนโสดที่มีคนคุยด้วยอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีมิถุนได้ศึกษาดูใจกับใครอยู่แล้วนะ ในช่วงเดิมเนี่ยเออจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะช้า เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ในเดือนเมษายนนี้นะคะกลับกลายเป็นว่ามีเกณฑ์ที่คุณนะคะจะรู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของเราจากเดิมที่มันดูช้าๆดูมันอึดอัดจังเลย เดือนเมษายนนี้จะพัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งมีช่วงวันหยุดแบบนี้อาจจะได้มีเวลามาเจอกันมากขึ้นต่างคนต่างหยุดงานต่างคนต่างว่างอยู่แล้ว ในช่วงวันหยุดก็มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันไปพักผ่อนด้วยกัน หรืออาจจะมีกิจกรรมอื่นๆที่ได้ทำร่วมกัน ก็เป็นไปได้ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจทีเดียวนะสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่แล้วนะของชาวมิถุนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยแล้วก็ตามนะคะ แต่คนรอบข้างไม่เห็นด้วย ญาติไม่เห็นด้วย คนเออเพื่อนๆไม่ค่อยเชียร์อะไรอย่างนี้นะ ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่คนรอบข้างจะเห็นดีเห็นงาม คนรอบข้างก็จะผ่อนปรนตามคุณ เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาเรามาดูที่สถานะคนมีคู่กันบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องรีบเคลียร์งาน เพื่อให้มีเวลามาก มีเวลาว่างมากที่สุดจะได้มาเจอกันจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนวันหยุดนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างทำงาน คือคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยถ้ายิ่งคบกันมานานแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสบายๆชิลๆเป็นตัวของตัวเองต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้สวีทหวาน แต่ทั้งคู่จะรู้ใจกันดีนะคะ จะรู้ว่าเออเราต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จ เราต้องรีบจัดการอะไรให้เสร็จวันหยุดจะได้หยุดพร้อมกัน พอเปิดขึ้นมาทำงานใหม่ก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันในช่วงวันหยุดให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนรู้สึกว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค มีการวางแผน มีการคุย มีการไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งการเจอผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณได้กลับมาคิด กลับมาทบทวนถึงการวางแผนในอนาคตก็เป็นไปได้นะ เขาอาจจะเชิญชวนว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักที หรือบางคนแต่งงานแล้วเมื่อไหร่จะวางแผนมีลูกมีหลานสักทีเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้โดนติว่าเออเมื่อไหร่จะได้ซื้อบ้านสักที ซื้อรถสักที หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณและคู่ของคุณจะได้วางแผนถึงความมั่งคั่ง ถึงความมั่นคงและความแน่นอนในความรักความสัมพันธ์ค่ะ เพียงแต่ข้อที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนมีคู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ระมัดระวังเรื่องราวจากภายนอกที่จะนำเข้ามาแล้วทำให้คุณทะเลาะกันกับคนรักของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการรับฟังข้อมูลใดๆนะคะ จะต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเชื่อข้อมูลภายนอกซะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ฝากไว้ค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะสำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนเมษายนนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอความรักที่ดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ